คือบรอกโคลีครับบรอกโคลี
โอ้ยนึกว่าคะน้าเว้ย ขายหัวคล้ายๆขึ้นกัน ขายบรอกโคลีกับไปขายคะน้ามันจะต่างกันบ่
เฮ็ดจักแปลงล่ะถามแหน่
จำนวน
เฮ็ดเท่าใด พี่เดถามแหม
พริก โอ้ยใบนั่น
พริกไทยบ่
ครับ
วัชพืช
นึกว่ามันพริกไทย
อันนี้มีคะน้า
คะน้าต้องเบิ่งคะน้าตั้งงาม
ช่วงไป ด้านหลัง
อันนี้แม่นคะน้าบ่เนี่ย
ตรงนี้มันตัดไปเบิดแล้วอันนี้แหนงมัน
ครับ อันนี้แหนง
แหนงมันเตะ
ครับแหนงก็อวบดีครับ
โอ้สมบูรณ์อยู่ตัวนี้ไหม
ครับแหนงอวบดี
ถามแหน่เฮ็ดจักแปลงเฮ็ดเท่าใดห้วยบ่ได้มายืนเฉยๆเดะนี่
ไป ไปไปไปแล้ว
หนึ่งสองเฮ็ดอยู่สี่ห้าแปลง
ฮ้วย
ขนาดแหนงมันก็อวบดี
ตั้งแปลงยาวแปลงสั้น
ว่าน่ะดีแหนงอวบดี
เอาไปจั่งซั้นเราเดินไปครับต่อไปพาไปเบิ่ง
ไป เดินไปดูอย่าลืมถ่ายผักขา
ต่ออีก
ปลา
ลุงมัน
ผักขาน้ำไปเบิ่งปลาน้ำ
ตัดมาเลี้ยงตัดแหนงกันให้ผมเนี่ยเด้อเอาแหนงซุ่มบวบๆครับ
แหนงติ เอาแหนงติ
ครับเอาแหนงมันบ่
ต้นมันน่าใหญ่กว่าไหม
เอามาค่ะมามามา
ต้นเอาบวบเด้สมบูรณ์ก็ได้ต้นใหญ่เด้
บัวบ่ต้นเอาแหนง
มังแหนง
มาแหนงเดี๋ยวไปพัดนะ
พัฒนายอด
หัวหน้าอย่าเดินเร็วหลายหัวหน้าสัมภาษณ์
ครับยอด
นี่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 
ขันต้นมันจะได้ปอกนะ
พี่เดบ่ได้เรื่อง
นี่นี่นี่เห็นป่ะเนี่ย
คะน้ายอด
อันนี้ชะอม
ชะอม
ชะอมครับ
ภาษาอีสานว่าผักขา
ครับ
ชะอมปลูกจักปีแล้วเนี่ย โอ้หลายปีแล้วเนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
ครับ
อืม
สาม
ตัดแต่งกิ่งป่ะ
ตัดอยู่ครับตัดแต่ง
อืม
ตัดช่ำอยู่ตัดช่ำเลยอยู่ มีสวนบ้านสวนหนึ่งปลูกเอา
<laughs> เออ โอ้หลายรอบตัวนี้ไหม
ครับก็จะ
โอ้ต้นบักลำพร้อมแต่
ครับ
ครับอันนี้ลำ
เอาไปลำพอ
ผักอีลำโอ้ผักมะรุม
พักยอด
ขายดีครับ
มอแมนมันเนาะ
บ่แม่นครับ
นี่มะลุ่ม
ผักลำ
นี่มะลุ่มคนน่ะ นี่มะลุ่ม
นั่นมะรุมเนาะ
อันนั้นอีลำ
อันนั้นผักลำเดี๋ยวไปมึงอีก
เอาบ่ดีกับหัวหน้า
ดินฟ้าก็มีแต่ว่าหั้งบ่เป็นหน่วย
อันนี้เพกาเพกา
<laughs>
ปลูก
เอา
เพกา
จักปี
ไปค่ะ
เพกา
ใช่ใช่หลายปีแล้วอ้าว
หลายปีแล้วบ่เป็นหน่วยจักเม็ด
เอาไปไป
นี่มักจังซี่แล้วเนาะ ขายได้พร้อมเนี่ย
ครับ ราคาดีนานี่ขายดีขนาดนั้น
ขายดีขนาด น้ำนี่ไม่ได้ใส่น้ำสา
บ่
ปั๊มขึ้นพุ่นเลย
ปั๊มขึ้นเลย
บัดนี้ใส่แรงดัน
ผมต่อ ทอไป
ต่อรอบเลยแต่ โอ้ ปวดอ่ะ แม่นหมดแต่บัดนี้
เออหัวหน้ามาหัวหน้าหัวหน้า
มารุมมารุมมารุม
อีลำอีลำบ่แม่น
โอ้ผักภาษาไทยว่าไง
บ่ฮู้จักครับ
นะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้น ผักลำ เอิ้นชื่อว่าจั่งใดผักอีลำลวก
ผักลำ
ขายดีผักอันนี้
เม็ดตาดำตาแดงอะนะ
ครับครับแม่น
ครับครับ
นี่
มักตาดำตาแดงบ้านเฮานั่น
ครับ แต่ขายดีขนาด
ครับขายดี
แม่นบ่
ลวก
บานตัว
ขายดีขนาด
ครับ
อันนี้บักนาวนอกฤดูกาลแต่
ครับ
หรือจังไหน
ก็บ่น้อยครับตามฤดูแหละ
ตามฤดูโอ้
ครับเอามาปลูกมันก็
แต่ว่าก็สมบูรณ์นะสิเป็น
เอามาปลูกใหม่มันก็
จักปีแล้วจักปีแล้ว
ตรงลงเพิ่ง
มาปลูกผมลงวันที่9มกราครับ
ก็มกรา
ครับที่
หลัง
อืม
ผ่านมา
ไอ้จักต้นละจักต้น
ประมาณเดือน ได้20กว่าต้น 20 สวน
โอ้ปลูกใส่กระถางเลยตัวเนี่ย
ครับ
ใส่แผ่นปูน
อ๋อต่อไปเดี๋ยวเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับบังคับบังหน้าออกนอกฤดูกาลเนาะ
ครับว่าจะลองมึงอยู่
อยู่อำเภออยู่สำนักงานผมก็มี10ต้น ผมปลูกแล้วประมาณจัก ว่าที่8 เดือน โง่งาม
สูงแล้วใหญ่แล้วครับ
แน่แล้วครับเดี๋ยวสิดูแลว่าบังคับแบบใดจังสิออกนอกฤดูกาลให้มันได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนรู้นำกันอีกทีนึงครับ ก็ดีแล้วดีแล้ว นะครับอยู่นี่มีแต่ขี้งัว
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมด
อินทรีย์ เราสิมีถังหมัก
มีถังหมัก
ถังหมักชีวภาพ
เดี๋ยวไปมึงถังหมัก สักหากโอเค โอ้ นี่ล่ะเห็นจังซี่แล้วอุ่นใจ สำบายใจเจ้าสิใช้เวลาอีกโดนอยู่ดิอยู่หม่องเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนเกษียณพุ่น
อันนี้ฟักทองหรือบักอือ อันนี้
จนปลดระว่าง
ฟักทองกับบักอือเนาะ
ครับฟักทอง
มันอยู่นำกัน โอ้ กำลัง ติดดอกจอหน่วย กำลังออกดอกออกผล โอ้ดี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  เอา โอ้ปลูก
กับหมุนเวียน
สารพัดที่ตัวนี้ผสมผสานกันโอ้
ผสมผสานครับ อันนี้ยางนาครับ
เอายางนาอันนี้ยางนา
แต่ว่าเซาปลูกของได้ไม้ก็สิใหญ่พอดี
โอ้ยางนา
เจ้าของเบิดแห้งไม้ก็สิใหญ่
โอ้คิดเป็นไว้คิดเป็นคิดได้ คิดเป็นคิดได้นะครับโอ้หลายกระถางใช้ได้เลยเนี่ย
อันนี้แตงกวานี่
โอ้
ไปกินเหลือกินขาย
แซมไป แซมไปเหลือกินได้ขาย
แซมไป
เหลือกินได้ขาย เดี๋ยวไปเมืองป่าต่อห้อไหม
ครับ
อยากไปเมืองป่าเห็นแล้วบัดนี้เห็นของอยู่ทั้งขั้นคู่ขั้นแท้แล้ว เห็นหมดแล้ว ดีใจเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
ดีใจดีใจน้ำเจ้า โอ้ต่อโอ้ตก ปักเตกาติ ปักฟ้าลิ้นฟ้า
อันนี้ปลูกได้ 3-4 ปีก็บ่ทันได้กินหน่วย โอ้เป็นดินบ่ดี
โอ้อันนี้บักม่วง เขียวสวย
ม่วง
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่น
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น
มาดิ
ครับฟ้าลั่น
ไม่แบบนี้
ฟ้าลั่นกำลังจอหน่วยปีนี้เป็นหลายอยู่ เห็นปะ
ครับ
เป็นหลาย
แตง
โอ้สาน้อยๆงานน้อยๆซ้ำนี่นี่เอาทุกอันทุกแนวตัวนี่
ครับ
มีหมด
ทุกอย่างที่กิน
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ดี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  ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เอาจ่อๆเลยมะม่วง อันนี้แปลง คะน้า ก้า
คะน้ากล้ามัน
สาเหตุที่เป็นจังซี่เพราะหยังเพราะว่าแมงมันหลาย
ครับแมงมันหลายว่านเลยบ่ใบสอดเบิด
ใบมันเลยสอย ใบสอดหมด
นี่อันหนึ่งที่ผลผลิต
มัด
และเฮ็ดแบบชีวภาพทั้งเบิดอินทรีย์ทั้งเบิดนี่
อินทรีย์ทั้งหมด เดี๋ยวไปมึง
100% สิได้อยู่ประมาณ 50% นะครับ
นี่
หลาย คือ 60
ไอ้ที่มันแพงเดี๋ยวได้
ขี้หอม
มันในราคามันถูกตัวเลยบ่ถอนไปขายเลย
ภาษากลางมาเลย
จ้วงไว้เลย
ภาษากลางมา
ผักชี
ไม่ใช่ เขาเอิ้นหยังภาษากลาง
ขี้หอมครับ
ชีหอมแต่
ขี้หอม
บ้านเฮาเนี่ยชีหอมนะ
บ้านเฮาชีหอม ผักหอมบ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อเด้อครับ
ผักหอมป้ออ๋อบ้านเฮาผักหอมป้อ
อ้าวปลา
แต่ภาษากลางคือชีหอมมันบ่
ครับ
ชีหอม
ค่ะอันนี้ปลา
ชุดที่มาแจกกันครับ
ปลาอ้าย
อ้าว ลงไปมึงดูปลามันเป็นได ไปมึง ได้พ่อที่อ้อมไป
ตัวใหญ่มันก็เต้นออก
แบบชุดที่อบรมอะครับ
อ่อนระวังเด้อ
อ๋อ
ไปยืนใส่สะพานจังนี้
ยังมันอะมาลงมาลง
โอ้โห
โอ้โห
ระวังนั่นเนี่ยไพ่
เออ
พอดีเลย
โอ้
ระวังด้วยแล้วก็จะมีบ่อถุงดำบ่อถุงดำกันใหญ่กันครับ สองบ่ออยู่
โอ้มันก็สิเหลือหมดอยู่ดอกว่าซั่นน่ะ
ของผมสองถุงตายตัวหนึ่ง
โอ้โห
อืม
ตายตัวหนึ่ง มันก็คือนี่แหละ
อืมค่ะโอเค
ว้าย
ค่ะขึ้นมาเลย
หอมแล้วตัวนี้นะ
โอ
หอมหยังหัวห้น้าเด้ หอมหยัง
หอม
หอมสิได้กินมันบ่
ไป
หอมก็จริง
เออโอ
หัวหน้าเดินไป้จบเลยเด้อค่ะหัวหน้า
หลายอย่างหลายแนว
เดินไปจบทางเลยค่ะ
พูดปลูกแฝกพร้อมเลย กันสุด
อย่างดีเลย
แฝกกันสุดอย่างดี ถือว่าอันนี้ปลูกมีอยู่น้อยกิน
วันรุ่นต่อไป
ครับดีมากดีมากอันนี้กล้า
เป็นรุ่นต้นใด
ขนาดเด้
ข้างหน้าครับ
กำลังกล้า
เป็นรุ่น
ตีแปลงเป็นรุ่นไป
ใช่เป็นรุ่นครับ
พักมันก็เฮ็ดโตได้อันใดเฮ็ดได้ก็
ดีมาก อันนี้ภาษาว่าบ้านเฮามันสิไหว้แล้ว
ครับอันนี้แหนงมันตรงแตกขึ้นมาคือ
เป็นแดง เป็นแดงเป็นไม้บรอกโคลีนี่
ตัดไปเบิดแล้ว
โอ้ขนาดแปลงนั้นงามเนาะ
ขนาดนี้
แปลงนั้นงาม ได้
รุ่น
ผักกาดกับชุดที่มอบเนี่ยครับขนาดครับที่โครงการอบรม มามอบ
ไปหัวหน้าเราไปจบไปที่นี่
ฮะ
ไปจบ
ไปจบนะ
ไปจบ
ไปจบ
มันบ่ได้
ให้ผู้ใหญ่บ้านตอนจบก็ได้นะ ผู้ใหญ่บ้านตอนจบก็ได้ ขอขอบคุณทางเกษตรอำเภอก็ได้นะ <laughs> เป็นที่จะฟ้องไป ตอนจบ เพราะว่ารู้จักว่ามันจะเหมือนแล้วแบบ
อ่ะค่ะ
ตอน
ยืมมองเก่า
จบมา ผมอยู่มุมนี้ผู้ใหญ่บ้านกลาง เรามาอยู่กลางมา
พื้นที่การเกษตร
อันนี้อ่ะต่อเลย
ครับสำหรับกับผมนะครับในนามของตัวแทนพี่น้องชาวบ้านเปือยที่ได้รับโครงการ เป็นหมู่บ้านต้นแบบครับด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเกษตรอำเภอนะครับพร้อมกับเกษตรตำบลนะครับนักวิชาการที่เดินทางมา ซึ่งบ้านเปือยหมู่ที่3จะเป็นการปลูกผักทุกๆครัวเรือนที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทางราชการนะครับก็จะเป็นการหมุนเวียนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะถ้าท่านใครต้องการศึกษาดูงานสามารถติดต่อได้ที่บ้านแล้วก็แนะนำเรา
ถ้า ผู้ที่สนใจนะครับในการศึกษาดูงานนะครับก็ติดต่อประสานที่กับผมนะครับผู้ใหญ่บ้านหรือ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองเรือนะครับที่จะมาดูงานทุกๆครัวเรือนนะครับจะมีแปลง สำหรับเบอร์โทรนะครับ 088-746-8177 ครับ
ผู้ใหญ่บ้านชื่อเจ้านะ
ผู้ใหญ่บ้านกับผมชื่อนายไพฑูรย์ ลาบ้านโพนครับ บ้านเปือยหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านกง
หรือว่าต้องการศึกษา
อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น
ของคนนี้หรือว่าต้องการศึกษา
สำหรับ แปลงนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นของคุณพ่อ
สมเพียรสาวัง
สมเพียรสาวังนะครับ
นี่นะว่าจั่งใด
ครับ สมเพียรสาวัง
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรครับ 082-743-5732
แล้วก็จะ
หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ
ครับ
043-294-003
วันนี้ครับ
นะครับ